สวัสดีจ้าแม่น้อยจะเฮ็ดหมูทอดแบบบ่ต้องหมักนะคะซื้อหมูติดมันมาใส่น้ำมันลงไปประพอประมาณแล้วก็ หั่นหมูแล้วเอาหมูลงมาใส่เลยนะคะนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะคะเพิ่งใส่หมูไปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะโรยเกลือนิดหน่อย ยังไม่ต้องหมักมันหมูนี่บ่ได้หมักบ่ได้หยังนะคะใส่น้ำมันลงไปอย่างเดียวแล้วก็ใส่เกลือ ใส่หมูลงไปค่ะ ไว้ทิ้งไว้สักระยะนะคะ คนมันคนมันนะคะกลับขากมันนะคะมันเสีย ให้มันทั่วๆนะคะ เปิดไฟแรงเลยจ้ะ เดี๋ยวสักพักน้ำในหมูก็จะออกมาทั้งหมดแล้วก็จะงวดออกไปแล้วก็จะกลายเป็นน้ำมันนะคะจะเหลือแต่น้ำมันแล้วก็จะทอดนะคะมันก็จะกลายเป็นหมูทอดได้สบายๆเดี๋ยวรอให้มันแบบน้ำมันงวดก่อนนิดนึงนะคะ พอหมูเปลี่ยนสีแล้วนะคะ พอเขาคนไปคนมาแล้วหมูมันเปลี่ยนสีเหมือนหมูมันถูกลวกแล้วเรียบร้อยเขาก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสปรุงรสนะจ๊ะ น้ำตาลยังบ่ใส่นะคะ คนให้ทั่วค่ะ ปล่อยทิ้งไว้จนมัน อ่า จนน้ำมันงวดนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะหลังจากน้ำงวดแล้วสิเหลือแต่น้ำมันไอตัวซอสหรือตัวเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปนี่ก็จะซึมเข้าไปในตัวหมูนะคะ ค่ะเห็นไหมคะพอคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะกลายเป็นน้ำมันก็จะงวดเข่าแล้วก็นี่เป็นน้ำมันแล้วเห็นไหมคะเริ่มเป็นน้ำมันแล้วค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาจะใส่น้ำตาลค่ะให้หมูมันได้ทีนะคะให้น้ำมันงวดเขาก็นี่แหละให้เหลือแต่น้ำมันนะคะ พอเขาใส่น้ำตาลเข้าไปปั๊บมันจะรัดทันที เราจะแต่งสีให้สวยด้วย ซีอิ๊วดำนิดนึง เวลาใส่ซีอิ๊วดำเขาก็ต้องใส่ทีละหน่อยนะคะ เหมือนแม่ไหย่น้อยบอกนะคะ ต้องใส่ทีละน้อย อย่ารีบร้อน จะใส่หลายลงไปเทื่อเดียวแล้วเขาจะปรับสียากนะคะ ถ้ามันเข้มแล้วเอาออกไม่ได้นะคะ ใส่แล้วก็เช็คคนให้ทั่ว ถ้ามันบ่พอเขาจึงใส่ใหม่นะคะ อีกสักนิด
พอยังไหมอ่ะ
เอาพอดีพอดีลูก โอเค ได้แล้วค่ะ สีงามแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพักเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เทมาอีกสักนิดนึง แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ชอบหวานน้อยหวานมากแล้วแต่นะคะ เสร็จค่ะ ช่วงที่ใส่น้ำตาลต้องคนเลยนะคะ ห้ามปล่อยมือเพราะว่ามันจะไหม้นะคะ เพราะน้ำตาลโดนน้ำมันมันจะไหม้ หรี่ไฟได้เลยค่ะ เขาจะคนอยู่ประมาณสักสองนาทีอ่ะหรือหนึ่งนาทีให้น้ำตาลกับว่าน้ำละน้ำตาลละลายแล้วซึมเข้าหมูก็ถือว่าใส่ได้นะคะ การทอดแบบนี้มันจะให้หมูบ่แข็ง และบ่จำเป็นต้องไปตากแดด หมูเขาจะนุ่มและชุ่มฉ่ำน่ากินนะคะ ในส่วนตัวแม่ไหย่น้อย ลูกหลานชอบกินหวานเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
มันใช้แทนกันได้เหรอ
พริกป่นลูก พริกป่นเนื้อ
ไม่พริกอันนั้นอะ พริกซองอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจะปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้ว คนให้ได้สีนิดนึง อย่าลืมว่าความร้อนมันยังมีอยู่นะคะ คนให้ได้สีนิดหน่อยแล้วเราก็จะโรยงานะคะ จากหลังจากนั้นตักน้ำมันออกนิดนึงนะคะ แม่น้อยตักน้ำมันออกแล้วนะคะ
ใส่แม่เลยเหรอ
เออ
น้ำใส่
ปิดไฟแล้วนะคะ ตักน้ำมันออกแล้วก็โรยงาค่ะ
ก็เขาหยุดกันแล้วเขาก็ขี่รถไปอ่ะ
มักหน่อยมักหลายใส่เลยนะคะ ตามใจนะคะ คนค่ะ นี่กระทะมันยังห่อนอยู่นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันอมความร้อนนะจ๊ะ เพราะเขาเปิดไฟแห้ง เสร็จแล้วเรียบร้อย
แล้วก็กินเผ็ดได้ใช่ไหม
รู้สึกงาจะน้อยไป เอาเพิ่มอีกนิดนึง
อะไรอะ
เพื่อความสวยงามและหอมน่ากินนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วจ้ะหมูทอดชุ่มฉ่ำ หมูทอดงานะคะไม่ต้องหมัก ง่ายๆบ้านๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนบ่แข็งนะคะชุ่มฉ่ำนุ่มด้วยนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ